คุณยายจะพูดให้ฟังว่าการที่เรากรีดต้นมะพร้าวนี้ คุณยายจำเป็นจะต้องหาสิ่งที่มาปกปิดมาล้อมเขานะคะ เพราะว่าบ้านของคุณยายมีห่านค่ะ อันนี้คือคุณยายเอาตะข่ายพลาสติกมาอ้อมเอาไว้เลยนะคะ กันเพราะว่าถ้าเรากรีดรกของเขาแล้ว ก็ย่อมเป็นที่ง่ายดายที่ห่านเขาจะแทะกินยอดค่ะ ดูนะคะคุณยายจะชี้ให้ดูลำต้นของเขาสวยมาก เห็นไหมคะ ปลูกได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วคุณยายก็ปกติของเขาก็จะเกือบเท่าๆนี้แหละค่ะ เกือบสูงเกือบเท่าๆนี้รกของเขานะคะ นี่เพื่อนๆเขายังอยู่ตรงนี้อยู่แต่ว่าตอนนั้นรกของเขาก็เล็กอยู่เนาะต้นก็ยังเล็ก คุณยายก็กรีดเขามานี่รอยกรีดจากนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันแยกออกตอนนั้นรกข้างในก็จะประมาณเท่านี้ เวลามันหุ้มรกข้างนอกที่เรากรีดได้เราก็จะกรีดตอนที่มันห่อกันอยู่แน่นๆนะคะ คุณยายก็จะกรีดลงไปเลยค่ะ จนถึงโคนข้างล่าง แล้วทำสะอาดด้วยนะคะ ไอ้ที่เป็นหยองๆเป็นรกสกปรกเราต้องเกรียนค่อยๆดึงออกให้เขาสะอาดค่ะ เพราะว่าก็จะเป็นที่เกิดเชื้อโรคนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเรากรีดรกออกแล้ว ใบเขาก็จะแตกออกด้านข้างทันที ใบนั้นออกไปมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ก้านใบนี้ก็จะออก อันนี้ทำไมก้านนี้ยังไม่ออก เพราะว่ามันเป็นก้านที่ยังติดรกอยู่นะคะนะเห็นไหมคุณยายจะต้องหาเวลามาช่วยเขากรีดลงไปค่ะ กรีดรกนี้ลงไป เท่าที่เราสามารถกรีดได้กรีดให้ถึงข้างล่างนะคะ พอกรีดเท่านั้นแหละต้นเขาก็จะขยาย ใบนี้ก็จะแตกออก เป็นอิสระในการเจริญเติบโตนะคะ ใบนี้นะคะ ก็จะแตกออก เพราะคนเรามนุษย์เราถ้าได้กินข้าว มันก็เหมือนกับต้นไม้ก็ต้องอวบอ้วน แล้วก็ขยายตัวเอง ก็ไม่ชอบแออัดรัดให้มันแน่นเบียดกันนะคะทันทีที่เรากรีดได้สักประมาณไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ เขาก็จะแตกออกด้านข้าง สังเกตยอดเขานะคะ มะพร้าวที่เรากรีดยอดเขาจะงามอย่างเร็วเลยค่ะ เขาจะงอกงาม เห็นไหมคะ นี่คือยอดค่ะ ยอดของเขาก็จะงามมาก เป็นเลาเลยค่ะ งามเขียวชอุ่ม แล้วก็สังเกตเห็นว่า พอมันแยกกันออก มีอิสระในการเติบโตของใครของเราแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นใบมะพร้าวอย่างเร็วเลยค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าพอใบตัวนี้ขึ้น นั่นก็คือ มะพร้าวโตแล้วนะคะ แบบนี้คือมะพร้าวเป็นต้นมะพร้าวแล้ว เติบโตแล้ว ราก เดินไปทั่วเลยนะคะ สามารถ เจริญเติบโตหากินได้ เป็นแผ่วงออกไปกว้างมากแล้วอย่างเงี้ยต้นมะพร้าวก็จะโตเร็วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ช่วยเขาด้วยการพอเขา โต เขาต้องการโตเร็วขึ้น ต้องการเนื้อที่เราก็ช่วยเขาให้มีเนื้อที่ ให้เขาได้อยู่อย่างอิสระ เขาก็จะสวยงามค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ ป้องกันนะคะ พอเรากรีดรกมันออก ห่านก็จะกินง่ายค่ะ ห่านแทะแป๊บเดียวหนึ่ง ห่านนี่เก่งค่ะ แทะใบมะพร้าวก้านมะพร้าวนี่แป๊บเดียว ขาดกระจุยเลยได้กินยอดมะพร้าวหวานๆขาวๆนะคะ เก่งมากเลย ยายนั่งดูตลอดดูบ่อยค่ะ วิธีการ เห็นไหมคะ สวยงามมาก มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วย ยอด ขึ้นอย่างเร็วเลยค่ะ ยอดมะพร้าวอวบอ้วนด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนลองทำดู ก็เป็นวิธีการของคุณยายคิดเอาเองนะคะ แล้วก็ได้ผล ทำมาแล้วค่ะ จนโตมาก เมื่อก่อนตอนเขาต้นเล็กๆ ก็ทำเขาเตี้ย แต่ว่าไม่ได้ ลงคลิปเอาไว้ให้ดู ดูต้นมะพร้าว ตอนนี้ของคุณยายก็อายุประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ อันนั้นคือน้ำหอมแท้ หอมมาก หวานมากเลยค่ะ เขาก็จะขึ้น เอามาปลูกซื้อมาประมาณ 5-6 ต้นค่ะ เขาก็จะสูงงามค่ะ เอา ลำบากที่จะสอยแล้วค่ะ คุณยายก็ยังไม่เอาต้นมะพร้าวของตนเองนะคะ รู้ว่าเราเคยทำให้มันเตี้ยมากติดดินมาก่อน แต่คุณยายก็ยัง คิดว่ามะพร้าวที่เราซื้อเนี่ยเขาอุดมสมบูรณ์ เพราะเขาต้องรดน้ำใส่ปุ๋ย คุณยายก็ซื้ออีกค่ะ อันนี้เป็นต้นมะพร้าว กะทินะคะ ซึ่งบ้านคุณยายไม่มีค่ะ ต้นนั้นคุณยายก็ทำเหมือนกันเลย แตกออกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ บานออกเลย พอมองเห็นในตาข่ายเนาะ ก็จะบานออก แล้วต้นโน้นก็บานออกเหมือนกันค่ะ เวลาทำแล้วคุณยายก็หาที่มากันนะคะ ป้องกันมากๆเลย เพราะเขาเรียกว่าเราเป็นทาส เราเป็นทาสของห่านนะคะ เราต้องดูแลเอง จะไปติเขาไม่ได้ เมื่อปลูกอะไรแล้วก็ต้องดูแลรักษาเอง ต้องทำใจให้มากค่ะ เพราะรักห่านค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแตกเป็นกิ่งก้านสวยงามมากเลยค่ะ เป็นต้นโต กิ่งก้านก็จะแผ่ขยายดูยอดเขานะคะ ก็แตกยอดอย่างเมามันเลยค่ะ แตกยอด เดี๋ยวยอดใหม่ก็ขึ้นมาอีก เห็นไหมคะ คุณยายก็แนะนำลองทำดูนะคะ อาจจะได้ต้นมะพร้าวที่สวยงามค่ะ